ที่เห็นขนแหว่งๆขนไม่ยาวไม่แน่นนะคะ มันเกิดจากการที่ขาดสารอาหารมาตั้งแต่เด็กๆ Pinkpawpal เนี่ยสังเกตเลยว่าแมวจะขนแน่นมากนะคะ ไม่มีแหว่งเลยทุกอณูนี่คือแน่นมาก เพราะว่าเราเนี่ยให้ Bone Coat and Skin Support เนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลย Tri-Calcium Phosphate ตัวนี้นะคะที่เราใช้เนี่ยเป็น organic form สามารถดูดซึมไปใช้ได้ 100%ไม่มีตกค้าง แล้วก็มีผลการวิจัยนะคะ รับรองว่าไม่ทำให้เกิดนิ่วด้วย ใครที่แบบที่กังวลว่าไปกินแคลเซียมยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยให้ดูดีๆเลยว่าเขาใช้แคลเซียมอะไร ถ้าเป็น Tri-Calcium Phosphate เนี่ยจะเป็นตัวที่เหมาะกับสัตว์เลี้ยงที่สุด Pinkpawpal เนี่ยเราใช้ Collagen Tripeptide นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ 100% เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่ขนเลย จะเป็นตัวที่ไปช่วยให้ขนเนี่ยแน่นนะคะ ยาวสวยนะคะ อย่างขนสั้นเนี่ยก็จะลดอาการผลัดขน ขนแหว่ง ขนร่วงเป็นหย่อมๆอะไรเงี้ยได้ หรือว่าใครที่แมวเป็นเชื้อราแล้วขนร่วงเป็นหย่อมๆ อยากจะให้น้องขนขึ้นเร็วตัวนี้ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ใช้แค่แคลเซียมแล้วก็คอลลาเจนนะคะ เรายังมีวิตามินดีที่ไปส่งเสริมให้สามารถให้ร่างกายนะคะ สามารถนำแคลเซียมเนี่ยไปดูดซึมได้ดีด้วย แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังมี Omega-3 นะคะที่ไปช่วยในเรื่องของข้อต่อนะคะ แล้วก็โปรตีนจากปลาโบนิโตะหอมอร่อย ต้นฉบับน้ำซุปดาชิของญี่ปุ่น โรยกับอาหารก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นน้ำซุปก็ได้ ตัวนี้พี่ปัดเชียร์เลยว่าให้เอาไปผสมกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วทำเป็นน้ำซุปให้น้องแมวเลียกินก่อนอาหาร น้องเนี่ยจะฟินมาก แล้วก็จะทำให้น้องกินน้ำได้เยอะ และสิ่งที่ตามมาจากการกินน้ำเยอะก็คือตาสดใสสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคนิ่วโรคไต แมวของ Pinkpawpal เนี่ยขนแน่นทุกตัวไม่มีใครขนแหว่งเลย ในการประกวดทุกคนจะแบบขนานนามเลยว่า Pinkpawpal คือขนที่ยาวลากพื้นที่สุด อันนี้คือความลับที่รับมากว่า 20 ปี แล้วก็พัฒนามาจนคลอดมาเป็น Bone Coat and Skin Support ตัวนี้ค่ะ